สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว j สามสิบห้า Draken นะครับ Saab J Saab j สามสิบห้า Draken เป็นเครื่องบินสัญชาติ sweden นะครับ ตัวนี้ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้เป็น gripen แต่ผมเอามาประกอบฉากเฉยๆ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องให้ดูเลย จริงๆ คลิปนี้เป็นรีวิวแกะกล่องนะครับ แต่ก็จะมีรีวิวตอนทำเสร็จเล็กน้อยช่วงท้าย โอเค ผมจะย้ายไปด้านหลัง โอเคครับ ตัวนี้ draken เป็นหนึ่งในชุดปี เจ็ดสิบ นะครับ jet Collection เป็นสเกล หนึ่งต่อ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ยี่ห้อ F Toy Confect นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องบินที่มีอยู่ในชุด Collection นี้นะครับ ก็จะมีตัวนี้เป็น ผมไม่ค่อยรู้จักก็ไม่เป็นไร นี่ mig21 ตัวนี้เป็นเครื่องบินรัสเซีย อันนี้ j สามสิบห้า Saab แกะกล่องกันเลยนะครับ ในกล่องจะมีอะไรกันมั่งโอเคนะครับ ตัวนี้ผม ผมก็ได้มาอีกลายหนึ่งผมซื้อมาหลายลาย แต่ตัวนี้นี่ดู ดูเรียบๆยังไงไม่รู้ แต่เราคงต้องติดดีคอลติดอะไรให้เสร็จก่อน อาจจะดูดีขึ้นมาก อันนี้ก็จะแถมขาตั้งมาให้ แล้วก็แถม part ต่างๆ แผ่นถังดิ่ง แล้วก็ถังน้ำมัน เสาอากาศ อะไรพวกนี้ครับ ตัวนี้เป็นลายกองทัพอากาศ sweden เช่นเดียวกับตัวนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะดู part ต่างๆ อันนี้คู่มือครับ ลืมให้ดู นี่คู่มือนะครับ คู่มือการประกอบและการทำสี ประกอบก็ไม่ยากเลย เท่าที่ดูเมื่อกี้นะครับ ไม่ยากแต่ผมใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง เน้นความละเอียดอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าตัว gripen อันนั้นผมใช้สี่ชั่วโมง ประกอบยากมาก ส่วนใหญ่มันเสียเวลาตอนล้อครับ เพราะมันเล็กแล้วมีโอกาสเสียหายได้ ถ้าเสียหายก็ผมก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกัน เหมือนเสียของทั้งเสียเครื่องบินไปทั้งลำนะความรู้สึกนะแค่นี้พอละ นะกระจาย โอเคครับค่อยๆหยิบมาทีละชิ้น อันนี้ก็จะเป็น part ต่างๆ เป็น part ล้อนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นตัว body canopy canopy นี่ทำมาไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่โอเคนะครับ แผ่นหางดิ่ง แล้วก็อะไรนิดๆหน่อยๆโอเคนะครับ ประมาณนี้ โอ้โห หลุดมาหมดเลย ร่วงมาหมดเลย อันนี้ก็พวกฝาปิดล้ออะไรแบบนี้ครับ ใช้คีมใช้คัตเตอร์อะไรช่วยแต่งนิดหน่อย อย่างเวลาเราทำนะครับ เวลาเราตัดเราต้องใช้คีมตัดไม่ควรใช้มือหมุนเอาออกหรืออะไรเงี้ย มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ โอเคหลังเดี๋ยวผมจะมาให้ดูตอนประกอบเสร็จเลยแล้วกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เสียเวลามาเยอะละ เบาๆนะครับ มันเปาะโฟกัสไม่ได้ โอเคได้แล้ว นี่นะครับ draken ตรงเสาอากาศนี่ทำงอมาให้จัดโรงงานเลยครับอันนี้ผมติดดีคอแล้ว ก็จะสวยงามขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ให้ดูพวกล้อพวกอะไรนะครับ นี่เป็นล้อถังน้ำมัน ถังน้ำมันล้อ ดูเพลินๆเหมือนประกอบไม่ไม่ยากนะครับ เพราะว่าชิ้นส่วนน้อย แต่ตอนใส่นี่ลำบากอยู่เหมือนกัน โอเคโอเค ถ้างั้นก็คงไม่มีอะไรแล้ว โอเคนะครับ ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ